EP 3มาแล้วจ้า สองอันแรกเป็นงงๆอยู่นะ
FC เขาเยอะมากเลยนะ
เรื่องนี้ดังเหรอน่ะ
ขนาด7 ปีที่แล้วอ่ะเพื่อนๆทุกคนที่มาคอมเมนต์ยังเยอะแล้วทุกคนบอกว่าให้เราแบบอดทนจนกว่าจะ land เพราะว่า
แต่ว่าจู่ๆภรรยาของเขาก็โผล่มาพร้อมกับเด็กแรกเกิดคนหนึ่ง
เนื้อเรื่องมันมีเยอะ
คุณดึกนำฝังสเปิร์มแช่แข็งเอาไว้ก่อนที่จะเสียชีวิต ฉันใช้สเปิร์มของคุณดึกนำและคลอดลูกของเขาออกมา
เธอรู้ว่าพ่อของเราน่ะทิ้งมรดกเอาไว้ให้กับหลานชายเนี่ยสิใช่ไหมล่ะ
เก็บตัวอย่าง DNA ให้เรียบร้อย แล้วก็ปิดกลับไปซะ
รอยแตกยุบ
หมอแบ๊กขโมยศพ
ขโมยสอพอ
อ๋อขโมยสอพอเหมือนภรรยาตั้งท้องเพื่อให้ได้สมบัติประมาณนี้
ยังไม่รู้เลย
เอาไม่รู้แหละ
แต่พอดีมีเรื่อง
ฉันเดาเพราะเขารวย
คุณแม่มาถึงนานแล้วหรือยังนะคะ
แม่
นี่
นัดดูตัวกับผู้ชายแต่ผู้ชายพาแม่มาด้วย
ฉันขอพูดตามตรงเลยนะคะฉันน่ะชอบคุณมากเลยนะ
คะ
คุณเป็นอัยการแปลว่าคุณเป็นคนหัวดีหน้าตาก็น่ารักด้วย ลาออกจากงานแล้วก็มาแต่งงานกับลูกชายฉันตั้งใจเลี้ยงลูกๆแล้วก็ดูแลเขาให้ดีนะคะ
อิว
ตอนนี้คุณเป็นอัยการใครๆก็เลยนับหน้าถือตา
ทำงาน
เก่งมีสมองรวยลาออกมาดูแลลูกชายที่กำลังกัดเล็บอยู่
ไม่ใช่อาชีพ
ลูกชายเจียมเจียมมาก
3,000 ล้านวอน
จ้างแต่งงาน
เราอยากให้ หลานของเราเป็นเด็กฉลาดนะคะเราก็เลยยินดีเสนอค่าตอบแทนให้
โอ้มาจ้างนางเอกให้ตั้งท้องให้อย่างเงี้ยเหรอแรงมากเห็นเขาเป็นแม่พันธุ์เหรอ
ตอนนี้เนี่ย ลูกชายของคุณไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองเลยฉันเดาว่าคุณปู่ที่ร่ำรวยของเขา
กินผลไม้บ้างนะเพราะว่าตอนนี้เรากินขนมทุก EP จนไม่เคยหนักเท่านี้ในมาก่อนในชีวิต
สงสัยเขาจะล็อกจากข้างในแล้วล่ะ
น้องชายฉันคืนมาอย่างนี้เลยนะเข้าใจไหม
หน่วยงานที่ไหนที่แบบนี้กันฮะฉันน่ะไม่มีทางปล่อยเรื่องนี้ไปแน่ๆ
ขโมยสพโดนฟ้องแน่ หอมมากเลยอ่ะผงบ๊วย
เดียวก็พอ
เขาบอกให้เรากินอย่างนี้เหรอเราก็ไม่ได้ถาม
ปิดฝาคลุก
อู้พระเจ้า เมื่อกี้หมอฟางแค่โรยผงบ๊วยเดี๋ยวฉันก็พูดไปด้วย
เร็ว
ละอองผงบ๊วยเข้าคอจนฉันหวานชุ่มไปทั้งคอเหมือนฉันอมยาอมอะไรที่มันอร่อยมากๆอ่ะ
สบายดีกันหรือเปล่าคะฉันดีใจจริงๆที่มาที่นี่นะคะเกิดเรื่องใหญ่แล้วล่ะค่ะตอนนี้น่ะพวกเขาเอาศพน้องชายของฉันไปชันสูตรหน่อยอะไรคะเนี่ยฮะยับหน่อยนะคะนี่ก็คือหมายชันสูตรนะคะหมายงั้นเหรอ
นี่มันอะไรกันน่ะ
ทำไมคุณถึงได้ทำแบบนี้
ใจเย็นๆก่อนนะคะ นี่เป็นขั้นตอนสำคัญสำหรับน้องชายของคุณนะคะไร้สาระกันไปใหญ่แล้วนะคุณเป็นน้องชายฉันคุณทำแบบนี้ไม่ได้
สรุปว่านางเอกไม่ได้มาช่วย
เดี๋ยวก่อน
ป้าๆนี้ค่ะนางเอกเอาหมายอนุญาตในการ ขอชันสูตรให้ค่ะ
คดียังไม่หมดอายุความนะคะฉันว่าพวกคุณสามคนน่าจะเป็นคนที่อยากรู้เรื่องนี้มากกว่าใครไม่ใช่เหรอ
ก็แบบเอาคือ
มีอะไรหรือเปล่า
เอ๊ะทำไมพี่ๆไม่อยากให้ชันสูตร
ออกไป
คุณหมอ
เขาอุตส่าห์มาช่วย
ไม่ทันมอง
ได้หมายมาไหม
ครับผมตรวจสอบแล้ว
เตรียมตัว
ครับ
คุณจะเห็นหมายสารแต่คุณไม่เห็นหัวฉันเลยนะฮะ นี่ดูนี่ สายไม่ได้รับตั้ง28 สายทำอย่างกับคนรักหายตัวไปอย่างนั้นแหละฮะ
ขอบคุณจะค
ศพต้องเน่าสลายเพื่อกลับคืนสู่ธรรมชาติ คุณว่าตัวเองจะไม่เน่าหรือยังไง พอตายไปก็เหม็นเหมือนกันนั่นแหละ
ใจเย็นคุณหมอ
ฉีดน้ำหอมมาเหรอ
ก็ฉันไม่คิดว่าจะมา
ก็วันนี้เนี่ยฉันมีนัดสำคัญนี่
ออกไป เห็นเป็นเรื่องเล่นหรือยังไง
มันมีผล
รอคุณตายครบ3 ปีแล้วผมค่อยมาชันสูตรบ้างไหมเล่า
อัยการคะไม่อยากรู้ว่าคุณจะเป็นคนใจดำแบบนี้
คุณหักหลังเราแบบนี้ได้ยังไงกันน่ะ
ไม่ถึงคัดค้านกันนักแล้วค่ะ
ทำไมพี่ๆไม่ให้ชันสูตร
นะคุณน่ะไม่ควรจะไปผ่าเขาอีกแล้วนะคะเขาโดนมาเยอะมากแล้ว
ฉันน่ะนะแค่คิดถึงการชันสูตรฉันก็กลัวแล้วล่ะ
คุณเป็นอัยการ
จริงๆแล้วญาติหลายบางคนก็ไม่อยากให้ทำการชันสูตรด้วยเหตุผลแบบนี้ก็มีนะเพราะว่าเวลาชันสูตรต้องยอมรับเลยว่าเขาผ่าทุกส่วนพูดง่ายๆแหกอกแหกกระดูกตัดทุกส่วนมาดู เสร็จแล้วเขาก็เย็บคืนให้นะแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะยอมรับได้
กลัวคน
ไม่เชื่อก็ลองดมดู
ฉันจะอ้วกแล้วเนี่ย
โอ้นั่นน่ะสิ
บางคนคิดไปถึงขั้นแบบกลัวเดี๋ยวชาติหน้ามีแผลมีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเคยผ่า
แต่กลับรังเกียจกลิ่นอย่างนั้นเหรอ
นี่ไม่ใช่แค่คดีฉ้อโกงธรรมดานะเข้าใจหรือเปล่าเราจะติดต่อกลับไปเร็วๆนี้
พระเอกกูก็ดมไปหมด
เหมือนพล็อตเรื่องคือพระเอกเป็นคนที่สืบด้วยวิธีการแปลก
ๆอ๋อเหรอ
สืบนานสืบจริงอะไรอย่างเงี้ยคือของจริงก็อาจจะมีประมาณนี้อยู่แต่ว่าอันนี้ก็แบบ
ดมทุกส่วนเลยพระเอกฉัน
คือหน้าจะแนบแล้ว
นึกว่าเขาตายในโรงพยาบาลซะอีกเนี่ยแปลกจังเลยอะรอยยุบใหญ่มากเลย
ป่วยตุยแล้วทำไม
ค่ะ
กะโหลกร้าวเต็มไปหมดเลยอ่ะเฮ้ยเขาสแกนดูอะไรอ่ะห้องแลบประเทศไทยอ่ะ
แบบเขา
เลิศแบบนี้ไหมมี 3D แบบนี้ปะ
สรุปแล้วเขาคือใช่
ได้สิครับคุณน่ารักมากๆเลย
เดี๋ยวกะโหลกก็ยุบไปอีกคนหรอก
เฮ้ยพระเอกฉันมาแล้ว
ผมบอกแล้วไงว่าเราควรจะคืนศพเขาไปแบบนี้คนจะมองผมยังไงกันเล่า
ช่างเถอะนะเห็นรอยแตกที่กะโหลกใช่ไหมเป็นไปได้ว่าถูกฆาตกรรม
ไม่แปลกแล้วที่พี่สาวเขาคัดค้านการชันสูตรนะ
ใช่ค่ะแถมมีเรื่องมรดกเข้ามาเกี่ยวข้องอีกด้วย
นี่คุณเขียนนิยายอีกแล้วนะเนี่ยถ้าพวกนั้นฆ่าเขาก็คงเผาไปแล้วตอนแรกก็เชื่อแต่ว่าตอนนี้กลับมาสงสัย
ที่แล้วสำนักงานนิติวิทยาศาสตร์ทั่วประเทศชันสูตรศพไปทั้งหมด 8,762 ศพเราจัดพิธีรำลึกให้พวกเขาทุกปีเลยนะครับ
ผมเคยเห็นมาก่อน
เธอมองฟิลเตอร์มองด้วยฟิลเตอร์อ่อนโยนละเขาเป็นคนเอาหมอแบงค์มาทำงานนี้
เธอว่าไหมหมอ forensic หลายๆคนในประเทศไทยอ่ะไม่ค่อยมีใครได้ออกทีวีนะยกเว้น
แล้วมันจะน่าจะมีผลเกี่ยวกับความปลอดภัย
เออฉันคิดว่ามีผลต่อความปลอดภัยไอ้ดีหลุด
มือนายเป็นไงบ้าง
ใช้ได้อยู่
เอ๊ะ
ปีที่แล้ว นายชันสูตรไปเยอะกว่าทุกคนเลยใช่ไหมฮะ
ผมว่าเกิน700ศพอะนะ
อย่าสนใจเฉพาะศพสิ ลองมองดูคนที่ยังมีชีวิตบ้าง
ใช่
ชีวิตมันก็แบบนี้แหละถ้าอยากขโมยศพอีกก็แจ้งล่วงหน้าด้วยล่ะ
ตกใจใช่ไหมล่ะแม่รู้เรื่องแล้วนี่
ก็ใช่สิที่นี่ตกใจจนพูดอะไรไม่ออก
แต่งตัวเป็นคนรวยอีกแล้วเราแต่งตัวแบบนี้ในบ้านเหรอวะป้า
แกไม่ชอบอะไรเขาถึงขนาดนั้นเนี่ย
เสนอเงิน 3,000 ล้านวอนให้หนูแต่งงานกับลูกชายเธอเนี่ยมันเข้าท่านักหรือยังไงประสาทชัดๆเลยเธอเห็นหนูเป็นอะไรเหรอแม่ฮะ
นี่จะทำอะไรตามใจตัวเองไปถึงเมื่อไหร่กันเนี่ย
แต่แม่หนูเพิ่งเป็นอัยการได้แค่เดือนเดียวเองนะหนูจะทำสิ่งที่หนูอยากทำเท่านั้น
แล้วยังไง
คุณแม่
จะใช้เงินเดือนแค่นั้นมาซื้อชุดให้กับพ่อแม่หรือไงลืมไปได้เลยนะแต่งเข้าครอบครัวดีๆไปซะแกต้องทดแทนบุญคุณของฉัน
เงินค่านู่นค่านี่อ่ะ
ถ้าแกทำแบบนี้พี่ชายแกจะลำบากนะรู้ไหม
ทำไมต้องทำแบบนี้กับหนูด้วยเนี่ย
พอได้แล้วนะถือว่าเราเข้าใจตรงกันฉันจะนัดให้แกอีกครั้ง
พยายามให้ลูกสาวได้แต่งงานกับตระกูลดี
ๆนางเอกไม่เคยจน ถ้าได้ลองจนแล้วจะรู้ว่าการหาเงินนะมัน
ยากนะคะหนู
ฉันคืออัยการอึนซนเลยนะเว้ย
เขาอุตส่าห์เป็นอัยการนะเอาจริงๆคุณแม่
จำเลยชเวฮวาจาเลี้ยงดูทารกที่ตั้งครรภ์จากสเปิร์มของจางดึกนำที่แช่แข็งเอาไว้ก่อนจะเสียชีวิตเมื่อ3 ปีก่อนกล่าวคือถ้าเด็กคนนี้เป็นลูกของเขาตามที่จำเลยกล่าวอ้างเด็กจะได้รับมรดกมูลค่า 20,000 ล้านค่ะ
20,000 ล้าน
และเพื่อเปิดเผยข้อเท็จจริงตามที่ครอบครัวอนุญาตมาเราจึงขุดศพขึ้นมาเพื่อเก็บตัวอย่าง DNA และให้สำนักงานนิติวิทยาทดสอบความเกี่ยวข้องทางสายเลือด
คุณได้ผลทดสอบมาไหม
ศพเน่าสลายไปมากแล้วก็เลยต้องใช้เวลามากพอสมในขั้นตอนการเก็บและตรวจสอบ DNA เราพบข้อเท็จจริงบางอย่างค่ะ
ได้อะไรมาคะ
เรารู้มาว่าคุณจางดึกนำเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเพราะอาการช็อกระหว่างการผ่าตัดนะคะและพบรอยแตกยุบขนาดใหญ่บนกะโหลกศีรษะของเขา
จริง
จากการวิเคราะห์เบื้องต้นของแพทย์รอยแตกนี้เป็นผลมาจากแรงกระทำจากภายนอกค่ะ
หมายความว่าไงคะ
เป็นไปได้ว่าจะเป็นการฆาตกรรม
ฆาตกรรมฆาตกรรมแล้วเป็นฆาตกรรมเหรอเนี่ย
นี่เป็นคดีสำคัญที่เกี่ยวพันกับเงินนับพันล้านวอนนะคะ
DSI ต้องเข้าอ่ะ
ดิฉันมีเรื่องต้องแจ้งให้ทราบอีกหนึ่งประเด็นค่ะ
ค่ะเชิญพูดได้เลย
ในห้องไต่สวนนี้พี่สะใภ้ทั้ง3คนที่ฟ้องจำเลยก็มาสังเกตการอยู่ด้วย
สี่คนนี้เป็นผู้ต้องสงสัยไปเลยจ้าทั้งเมียทั้งพี่สาวจ้า
อัยการคุณพูดเรื่องอะไรเนี่ยฮะฆาตกรรมเหรอคุณล้อเล่นหรือยังไงกัน
กล่าวหากันแบบนี้มันไม่เป็นธรรมเลยนะคะ
เอาจริงๆถึงเขาไม่ได้เป็นคนทำจริงๆอ่ะเราก็ไม่อยากให้ใครมากล่าวหาว่าฉันเป็นผู้ต้องสงสัยใช่ไหมออกข่าว search เจอบทนะเธอพี่สาวตีกันเองจ้า มันจะมีซีนอะไรแบบนี้เพื่อทำให้คนรู้สึกคลายเครียดอย่างเงี้ยป่ะ
พวกคุณทั้ง3คน มีแรงจูงใจให้ก่อเหตุสินะคะ
เฮ้ย
พวกคุณ3คนอยู่ในโรงพยาบาลในวันที่คุณจางดึกนำเสียชีวิตหรือเปล่าคะเนื่องจากเรื่องนี้เกิดขึ้นในห้องพักผู้ป่วยพวกคุณ3คนเป็นผู้ต้องสงสัยหลักค่ะเกิดเรื่องในห้องพักผู้ป่วยเหรอใครมาพูดจาเหลวไหลแบบนั้นกันอะฮะผู้ชายคนหนึ่งพูดเรื่องเหลวไหลนี้ขึ้นมา
ไปค้นห้อง VIP ดู
เราจะเจออาวุธที่ตรงกับรอยแตกหรอครับ
แล้วฉันจะรู้ไหมเล่าก็ต้องลองหาดูก่อน
จะไปเจอกับทีมเทคนิคที่โรงพยาบาลเซ
โอนเหรอ
ครับ
หมอคนไหน
อีฮเยซองครับ
เฮ้ย ไปกันเถอะ
เอาจะไปด้วยเหรอครับ
ต้องมีตัวละครลับอีกแล้วต้องเป็นหมออีกท่านหนึ่ง
อะไร
เครื่องตรวจจับโลหะเหรอ
โคตรเท่เลยอะที่ไทยมีแบบนี้ไหมใครมีความรู้คะ
เราจะเคยใช้ระบบนี้เพื่อหาอาวุธที่ฆาตกรต่อเนื่องยูยองซอนใช้ด้วยอะ
โอ้ที่เกาหลี
ฉันว่าเราน่าจะขยับกล้อง
consultation room มาห้องของหมอค่ะหมออะไรคะ
ลองดูตรงนี้สิ
อ่ะ
อุ้ยมีแต่คนสวยๆซีรีส์
ถึงรู้จักก็ต้องคอนิดนึงเนาะ
ค่อยสรุปกันใหม่นะฉันมีแขกมีธุระอะไร
ยังต้องถามด้วยเหรอ เพราะคดีฆาตกรรมเลยสิ
ก็เลยมาสอบสวนฉันใช่หรือเปล่า อุตส่าห์มาถึงแผนกศัลยศาสตร์
หมอสันเขาสวยแบบนี้เดี๋ยวคือไหมคือไหมเดี๋ยว
เรื่องนั้นน่ะช่างมันเถอะเรื่องจางดึกงำ
ฉันดูแฟ้มเขาแล้วตอนที่ตำรวจมาขอข้อมูล
หมอสันนั่นน่ะ
ไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรที่คนไข้จะเกิดภาวะ
แน่ใจหรือว่าไม่มีปัญหา
ไม่มีภาวะเลือดออกหรืออาการภายนอกเลย
ผลชันสูตรล่ะ
ครอบครัวเขาโวยวายว่าอยากจัดงานศพเร็วๆรุ่นพี่คงลืมเพราะไม่ได้เป็นศัลยแพทย์แล้ว
โอ้ my god
ฉันเป็นหมอที่ช่วยชีวิตคน
โอ้ my god คีย์บอร์ด
ไม่ใช่หมอที่อยู่กับคนตายนะ
เธอก็ต้องรับผิดชอบจนนาทีสุดท้ายสินะจริงไหม
จะบอกว่า ฉันทำผิดจรรยาบรรณแพทย์อย่างนั้นเหรอ
หรือว่าพระเอกเมื่อกี้เขาถามว่ามือปกติดี
เออผอถามว่ามือเป็นยังไงบ้างใช่ไหม
มันจะต้องมีอะไรสักอย่างที่ทำให้พระเอกฉันไม่สามารถเป็นศัลยแพทย์ได้ก็คือเขาจะต้องมีอุบัติเหตุทางมือแน่นอนฉันเดาเพราะว่าพวกเราเนี่ย
แต่กลายเป็น
จะใช้ fine movement skill ของมือมากๆเลยนะในการผ่าตัดบาง field บางเคสอะมันลึกมากเรามองไม่เห็นเช่นเวลาเราจะผูกไหมอย่างเงี้ยมันลึกมากเรามองไม่เห็นนะเว้ยฉันสัมผัสได้อะโอเคแน่นแล้วอะฉันผูกต่อปุ๊บพระเอกฉันจะต้องมีปัญหาที่ผ่าตัดต่อไม่ได้เว้ยฉันถึงขั้นเคยอยากติดต่อบริษัทประกันว่ามีใครที่รับประกันเฉพาะแบบมือไหมเพราะว่าถ้าดิฉันเสียนิ้วเดียวไปนิ้วหนึ่งอ่ะฉันบอกเลยว่าการผ่าตัดของฉันมีปัญหาแน่นอนเหมือนเจโลเจนนิเฟอร์โลเปสก็ประกันก้นเทเลอร์สวิฟก็ประกันขาเหมือนกันแต่ว่าในคนที่แบบมีอาชีพแบบเขาเรียกว่าอาศัย fine movement ของนิ้วทั้งห้ายังไม่เห็นมีการประกันแบบนี้เกิดขึ้นรุ่นพี่นางเอกนี่คิ้วเป๊ะกว่านางเอกนะคะ
เคยมีปัญหาอะไรกับหมอแบ็กบอมหรือเปล่าคะ
เขาไม่ใช่คนที่เธอจะรับมือไหวระวังตัวให้ดี
ทดสอบกับมุมเตียง
ครับ
ตายซะ
งานเขาเยอะมากเลยนะ
เขาต้องมาทดสอบว่าอะไรถึงจะทำให้เกิดลักษณะแผลแบบไหน
จากทิศไหนอะไร
ไม่ใช่เป็นแนวทะแยง
ดูดิ
ที่วางแขนโซฟา
ละเอียดเวอร์
ตายซะ
เขาต้องมีอารมณ์ร่วมเลยนะ
คุณเหมาะกับการใช้ความรุนแรงดีนะคะ
เป็นไปได้จดลงไป
เจออาวุธที่ใช้แล้วเหรอคะ
แค่จำลองเหตุการณ์ไม่ต้องตื่นเต้นหรอก
ที่สำคัญคือใครเป็นคนทำ
ใช่เลยเอาล่ะ
โหมันต้อง
ดูนะครับนี่คือชเวฮาวจาคนที่อยู่กับเขาตลอดเวลาแล้วก็พี่สาว3คนที่มาเยี่ยมเขาแถมยังมีคนดูแล
แรงขนาดไหนวะ
คนนั้นยังไม่แก่เลย
หมอเจ้าของไข้พยาบาลอายุรแพทย์แล้วก็แพทย์ฝึกหัดที่อยู่ในเหตุการณ์อีกหลายคนครับ
กว่าเมีย
แต่พี่สาวทั้ง3คนก็เป็นผู้ต้องสงสัยหลักนะครับพี่สาวคนโตจางอิวนำเธอกำลังรอกรีนการ์ดของอเมริกาอยู่พี่สาวคนรองจางอีนำมีสัญชาติมาเลเซียส่วนจางฮูนำพี่สาวคนที่3เคยประกาศขายอสังหาริมทรัพย์
ทุกคนดูเหมือนเตรียมจะหนีเลยนะคะเนี่ย
ญาติ
ไม่คิดว่าทุกคนร่วมมือกันหรอครับเงิน
เหมือน เตรียมจะหนี
20,000 ล้านวอนน่าจะพอสำหรับ3คนนะครับ
ถูกเพ่ง
อีกอย่างไม่มีทางหาได้เยอะขนาดนั้นแน่ถึงจะทำงานมานานแค่ไหน
งั้นพวกเราจะนัดเจอทุกคนที่เคยเข้าไปหาเขาในห้องพักช่วงเวลานั้นนะคะ
คุณทำงานเป็นผู้ดูแลที่โรงพยาบาลเซออนเมื่อ3ปีก่อนใช่ไหม
เมื่อ3ปีก่อนคุณจำได้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนไข้ที่ผ่าตัดหัวใจในวันที่ 13 มิถุนายน
ประมาณ500 ล้าน
ผู้ชายที่มีพี่สาวใจร้าย3คนนะครับแล้วก็ดูกันทุกคนเลยจำได้ไหมครับ
อ๋อพวกคนจิตไม่ปกตินั่นเองอ่ะเฮ้ยบ้านนั้นสมควรถูกสาปแล้วล่ะค่ะ
เขาเสียชีวิตหลังจากผ่าตัด
ใครๆก็พูดกันนะคะว่าพี่สาวของเขาอาจจะฆ่าเขาตายก่อนที่หัวใจเขาจะล้มเหลวซะอีกนะคะ
พี่ฟังผมหน่อยนะครับพี่
แกไม่รู้เลยซ้ำว่าเธอเป็นใครถ้าไปจดทะเบียนกันอีกเนี่ยนะแกจะบ้าหรือไง
นี่คิดว่าเธอมากับผู้ชายที่กำลังจะตายทำไมล่ะฮะ
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นใครคืออะไร
ก็เพราะเรื่องเงินนะเซ่
เธอไม่ใช่คนแบบนั้นนะครับ
จากที่พวกเขาทะเลาะกันเนี่ยภรรยาของเขาก็ปรากฏตัวขึ้น
อยู่ฉันไม่สนหรอกนะคะ ที่พวกเธอจะรังเกียจฉันนะแต่พวกเธอไม่ได้มองคุณดึกนำเป็นคนเลยพวกเธอขังเขาไว้ที่โรงพยาบาลเวลาป่วย
ฉันเดาว่า
แล้วก็กลับมาตอนที่เขากำลังจะตายตอนนั้นหมอกับพยาบาลต่างก็พยายามช่วยปั๊มหัวใจให้เขากันเต็มไปหมด
ไม่ทราบว่าคุณทะเลาะกับเขาหรือเปล่าคะอุ๊ยอะไรกันเนี่ยเด็กคนนั้นเพิ่งจะผ่าตัดฉันจะไปทะเลาะกับเขาทำไมกันล่ะฮะ
ทุกคนพยายามโบยไปให้พี่สาวคนโต
คิดว่าดึกนำเป็นน้องชายแท้ๆของฉันมาตลอดเลยจริงๆนะคะไม่เคยคิดเป็นอื่นเลยเนอะ
หมอสันสุดสวยหมอฟังข้าวมาแล้วจ้า
ฉันเป็นคนปั๊มหัวใจให้เขาเองค่ะอาการช็อกไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการผ่าตัด
เวลาปั๊มเนี่ยมันต้องใส่ท่อช่วยหายใจไปด้วยนะไม่ใช่ปั๊มเฉยๆแล้วเธอนี่มันอยู่ในโรงพยาบาลไม่ได้เจอคนไข้อยู่ข้างทาง
คุณคิดว่าฉันเคยผ่าตัดคนไข้
ต้องใส่
กี่คนกัน
ก็บุคลากร
ปั๊มไปด้วยใส่ท่อไปด้วย
เราจำไม่ได้หรอกนะคะว่าคนไข้แต่ละคนเป็นยังไงไม่ได้ว่างขนาดนั้นค่ะ
หมอคนนี้น่าจะมีเลสใน
พยาบาลที่ดูแลห้อง VIP
ต้องมี something
ชื่ออะไร
เลยเธอมันต้องทำกันเป็นขบวนการแน่ๆ
พยอนสุขยองใช่ไหมคะ
เอาจริงๆแล้วทุกอย่างอ่ะมันจะต้องโน้ตนะเธอเขาเรียกว่า progress note เราจะมาอ้างว่าฉันจำไม่ได้หรอกว่าฉันปั๊มอย่างเดียวไม่ได้นะเธอมีปัญหาขึ้นมาหมอโดนฟ้อง แล้วก็โดนข้อหาโดนเรียกตักเตือนเขียนย้อนหลังได้
อาจจะเป็นเรื่องจริง
ภายใน 24 ชั่วโมง
อัยการครับสำนักงานนิติวิทยาได้รายงานพิษวิทยาของจางดึกนำมาแล้วครับ
ไปโดนพิษตรงไหน
ผู้หญิงที่ชื่อสเตลล่าดูไม่เหมือนคนอื่นจริง ๆ เลยนะคะ
คือเธอเคยเป็นเภสัชกรมาก่อนเธอจบเภสัชมาจากมหาลัยจอห์นฮอปกินส์และเคยเป็นเจ้าหน้าที่
สรุปว่าหมอสเตลล่าก็เป็นเภสัชมาก่อน แล้วก็ไปเรียนหมอ
ฉันพบโปรโพฟอลที่เป็นสารพิษเข้มข้นอยู่ค่ะ
โปรโพฟอลเป็นยาของคุณหมอดมยานะ
ตัวยาทุกอย่างมีความเข้มข้นที่เหมาะสมของมันอยู่ ถ้าคุณบริโภคมากเกินไปมันก็จะกลายเป็นสารพิษละมีคนให้โปรโพฟอลเขาในปริมาณที่ทำให้เขาเสียชีวิต จากภาวะการหยุดหายใจค่ะ
ฆาตกรรมงั้นเหรอ ไปเอาโปรโพฟอลมากขนาดนั้นมาจากไหน
ใช่ มันอยู่ในห้องผ่าตัดเท่านั้น เพราะโปรโพฟอลได้แล้วมันจะหลับลึก คือเขาจะบอกว่ามีการโดน
อันนี้แล้ว
โดนอุบัติเหตุมีเลือดออกในหัวแล้วแต่คนปกติก็จะต้องแสดงอาการก็ร้องโอดโอยใช่ไหมแต่เคสเนี้ยโดนให้ยาต่อแล้วก็หลับไปเลย ก็ไม่ได้แสดงอาการเลยว่า
อัยการส่งผมมาช่วยนะครับ
อ๋อขอบคุณนะงั้นก็มาเริ่มงานเลย
แสดงว่าคนข้างนอกอ่ะไม่เกี่ยวแล้วป่ะมันต้องเป็นคนในโรงพยาบาลโรงพยาบาลดิฉันเป็น paperless ค่ะ
ไม่ทำหน้าทำตาเหมือน มีเลสไนเขาคือคนที่อัยการอะไรส่งมาช่วย เห็นไหมเห็นไหม
แอบขโมยเข้ากระเป๋าตัวเองได้ด้วยเหรอ
ทำอะไรอยู่คะ
เรามาจากสำนักงานอัยการครับ
คุณจางดึกน้ำได้รับสารพิษที่ไม่ได้มีการสั่งจ่ายให้กับเขานะคะโปรโพฟอลในปริมาณที่ทำให้ถึงแก่ชีวิต
หมอแบ็กบอมพูดอย่างนั้นเหรอคะหมอแบ็กบอมเคยทำงานที่แผนกศัลยกรรมทรวงอก
เป็นหมอ CVT นะคะไม่ใช่หมอเจนสัน
ที่เราไล่เขาออกหรือเปล่าถ้างั้นเราจะให้ความร่วมมือกับคุณแล้วกันค่ะ
เห็นลายเซ็นพยาบาลตรงนี้ไหมครับนี่
คนคนนี้มีกุญแจที่เปิดตู้ยาได้นะคะ
ยังตามหาคุณพยอนสุขยองอยู่หรือเปล่าคะ
ครับ
คะ
คือเราคงหาตัวเธอไม่เจอหรอกครับ เธอขาดการติดต่อกับครอบครัวไปแล้ว แล้วก็ไม่ได้ใช้บัตรเครดิตด้วยนะครับ เหมือนเธอหายไปกบดานเลยเนาะ
พี่เลี้ยงแม่นมมาส่ง
เธอคือสหายไทรอยด์นี่นา
สหายอะไรนะคะ
นี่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 รอยแผลเป็นที่คอเธอนี่ไง แผลแบบนั้นมาจากการผ่าตัดไทรอยด์
คุณป้าถึงไม่ต้องกินยาอย่างนั้นเหรอ
โอ้ใช่ยาปรับฮอร์โมนนะคะ ต้องกินไปตลอดชีวิตเลยด้วยนะ
ยาตามหาเธอได้แล้วล่ะคุณ
เขาก็เลยนึกขึ้นได้ว่ายังไงก็ต้องกินยาไทรอยด์แน่นอน
ช่วยลองค้นดูทีนะคะว่า
แต่ประเทศเขาประเทศไทยไม่สามารถหาซื้อยาไทรอยด์ตามร้านขายยา
อยู่ได้โดยไม่ใช่บัตรเครดิตแต่อยู่โดยไม่มียาไม่ได้แล้วค่ะ
เพราะว่าเขา
เดี๋ยวสิคุณมาทำอะไรที่นี่คะ
ห้อง203เพศหญิงไม่ทราบชื่อ เสียชีวิตอย่างผิดปกติ
เคสใหม่
เร็วเข้า
ไม่ใช่พยาบาลตุยเหรอ
ห้อง203
นั่น
เพราะว่ากำโดน
โดนเก็บพระเอกก็มาชันสูตรพอดี
ไม่ทราบชื่อแล้วก็ไม่มีข้อมูล
โดนฉีดเนี่ย
ใช่เพราะโคโค่
ฉีดยาหลายจุดเลย
เธอฆ่าเธอคอตกตัวเองอ่ะ
เรากำลังตามหาเธออยู่เลยค่ะ เคยเป็นพยาบาลที่โรงพยาบาลเซออนค่ะ
นี่เป็นการตายแบบผิดธรรมชาติ
มียาแล้วก็โปรโพฟอลเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเธอใช้ยาเกินขนาดหรือไม่ก็ติดยาชัดๆเนอะ
ไม่ปกติอะถ้าเป็นคดีอื่นหรือประเทศอื่นเขาก็จะใช้ยาอื่นในการทำให้แบบสงบ
ใครบอกว่าเธอติดยา
แต่มันไม่มีร่องรอยการขัดขืนเลยนะ
ร่องรอยก็อยู่นี่ไง
ก็ต้องเหลือหมอแล้วปะหมอสัน
ผมตรวจสอบรายการบัญชีของพยอนสุขยองย้อนหลังกลับไป3 ปีแล้วครับพบว่าเธอได้รับเงินจากจางอินนำเป็นประจำด้วยนะครับ
พี่สาวเขาเกี่ยวข้องจริงๆด้วย
ฆาตกรตัวจริงก็เริ่มเคลื่อนไหวหลังจากผ่านไป3 ปีเหรอ
นู้นคนนี้
พบโปรโพฟอลค่ะ แต่ประเด็นสำคัญคืออินซูลิน
อินซูลินเหรอคะ
พอถูกทำให้หลับด้วยโปรโพฟอลเธอก็ถูกจับฉีดอินซูลินฆาตกรตั้งใจทำให้เหมือนเป็นการใช้โปรโพฟอลเกินขนาดฆาตกรท้าทายนักพิษวิทยามากนะฉันยังเกือบจะพลาดเลย ไม่ได้ตื่นเต้นแบบนี้มานานแล้วล่ะ
อ๋อในเรื่องนี้คือนางเอกเขาเป็นคนที่มีความจำเก่งนะเขาสามารถจำ
รอยเข็มฉีดยาของเธอสิมีตั้งหลายรอยเลยนะครับเนี่ย
คนอะไรจะฉีดหลายรอย
พยอนซูขยองกระดุมแขนเสื้อถูกแกะออกค่ะ
แล้วนางเอกจำได้ถ้าเราใส่ถุงมือเราแกะกระดุมไม่ได้ไง
คุณต้องถอดถุงมือออกก่อนถึงจะแกะกระดุมได้ที่กระดุมน่าจะมีลายนิ้วมือ
เข้าใจแล้วแค่พูดก็พอ
เขาจะหารอยนิ้วมือคอตกบนกระดุมมีรอยนิ้วมือด้วย
นี่ไงคะ
คุณอัยการชเวทวาจานะคะ
เมียโทรมามีอะไรจ๊ะ
ค่ะสวัสดีค่ะมีเรื่องอะไรเหรอคะ
มีสายสืบบอกกับฉันว่าเขากำลังตามหาพยาบาลชื่อพยอนสุขยองอยู่นะคะฉันไม่อยากจะบอกคุณทางโทรศัพท์หรอกนะคะ
เธอนั้นนางเอกมาที่ร้านกาแฟเหรออุ้ย แมทช์แล้วแมทช์กับใคร
เราเจอแล้วครับได้ผลตรวจเรียบร้อยแล้วครับ
ลายนิ้วมือนี้พี่เดาของเมียนั่นไงมีใครไปช่วยอัยการฉันไหม
เดี๋ยวเธอคิดว่ามันไม่เข้าเส้นเธอก็จิ้ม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 มั่ว
เพราะเธอไม่มีความรู้ทางการแพทย์ไงเธอจิ้มมั่ว สนุกจังเลยเรื่องนี้เป็นไงพระเอกโทรมา นางเอกฉันไม่รับบ้างนางเอกฉันโทรมาหาพระเอกตั้ง20 กว่าสายพระเอกฉันยังไม่รับเลยเธอจะตัดจบฉันใช่ไหม EP นี้นั่นไง
우리가 만든 story.